สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Fat Bob นะครับ ปี 2020 เครื่อง 114 นะครับ ครับผมรถไม่เคยล้มไม่เคยชนสีเดิมทั้งคันนะครับ พร้อมของแต่งพอสมควรนะครับคันนี้ มีตัวระบายความร้อนด้วยนะครับครับผม แล้วก็คันนี้ทีเด็ดนะครับ จูนกล่องมาแล้ว มี cam ด้วยนะครับของ S and S 475 นะครับ คันนี้ท่อเป็นงานบ้านเรานะครับ เดินไทเทเนียมมาทั้งเส้นนะครับ แต่ยกเว้นปลายเป็นปลาย SC แท้นะครับ ครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูแต่คันนี้เดี๋ยวลองดูรายละเอียดโดยรวมกันก่อน มีแตงหอยโข่งมาด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู เลขไมล์กันดูนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 18,602 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เร้าใจไหมครับ เสียงก็ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ เช็คกันเข้ามานะครับ ไม่เป็น2รองใครแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ